ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำน้ำพริกกันนะคะ ทำน้ำพริกกะปิมะขาม อันนี้ก็คือวัตถุดิบเราค่ะ เปิดไฟหน่อยไม่ไม่สว่าง โอเค อันนี้มะขามนะคะ มะขามสดอ่อนๆ แต่วันนี้เราจะไม่ผัด ใช้พริกสด อันนี้มะขามพริก ตา มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วเพื่อนใจ คือทำอันนี้มันมาทุกทีเลย แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ ค่ะ นั่งหน่อยไปดู นั่งเมาส์ไปนั่งเมาส์
ไม่เล่นอ่ะ
ก็จะตำน้ำพริกมะขาม
มันมาคืออย่าง
ตำน้ำพริกมะขาม แต่วันนี้ไม่ผัดจะผัดมะขามสด ทำขายพรุ่งนี้แหละ
เออเอาไว้ขายมื้ออื่นบ่
แต่ก็ตำ ใช่ แต่เราก็จะตำตั้งแต่วันนี้
เบิดมามื้อ
เบิดจะเข้าให้ปลาไหล
ได้จักสี่ร้อยวะ
มันเดี๋ยวให้ปลาไหลมันไม่ได้ สามร้อยกว่า เพราะมันมัน ตัวจริงมันปริมาณมันหน่อย มันบ่คือแกงบ่คือหยัง ตำน้ำพริกค่ะเนี่ยพริก มองเห็นไหมเนี่ย มันมืดๆเนาะ โอเค พริกกะปิ ต้องเสริมมะนาวด้วยนะ เสริมมะนาว เอามาทำกันทำขายพรุ่งนี้ ใส่พริกลงไป
เอามันเป็นจังได๋
เดี๋ยวกินอันทุเฉียวมันให้
เขียวมันคือบวกบวก
อันอัน ฮะ
มันเป็นนิ่งๆเรื่องเรื่อง
ตำพริกไปให้มันสีสวยแดงๆหน่อย ใส่มะขามเขาให้มันมีเนื้อ ไม่ให้มันใสมาก วันนั้นเฮ็ดอัน ใส่ผัด ใส่หมู บางคนเขาก็เขาบอกว่าไม่ไม่ชอบ
อืม
กินไม่เป็น
อืม
แต่บางคนก็บอกว่าอร่อย แล้วแต่คนน่ะเนาะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ถนัด เมื่อเช้าค่ะขายคั่วกลิ้ง
คนบ้านเฮามันบ่ค่อยกิน
โทรศัพท์มา โทรศัพท์มาถามซื้ออีก
ซื้อหยัง
คั่วกลิ้ง
เออ
มันหมดแล้ว
อืม
ซื้อไปทั้งสี่ถุง
เออ
ใส่บาตรมั่งตัวเองกินมั่ง เกิดติดใจโทรมาถามอีก
อืม
ก็บอกว่าหมดแล้ว
ทางบ้านน้อยบ่
แก๊สแก๊ส
เจ็ด
แก๊สขนดิน ยายหมดหรือยังยาย
โอ้ยเจ็ด
อืม แล้วก็ใส่กะปิใส่ลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ใส่มะขามให้มันมีเนื้อ มันไม่ทำ ใส่ความเปรี้ยวด้วย
พี่ไม่ชอบพริกน้ำพริกมะขาม
ฮะ
ไอ้พี่ไม่กินน้ำพริกมะขาม
เนี่ยมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเอาไว้ก่อนแล้วก็จะมาปรุง
คุยเอาคุยเอามึง เอาลำลาในพี่ไม่กินค่ะ อีหยังนี่เพิ่นว่า
อืม
อีหยังนี่เพิ่นว่าแม่มึงเพิ่นว่า
อืม
น้ำพริกมะขามน้ำขา
อืม
มันคุยอย่างเกลียดตัก
อืม
ตักเอาตักเอา
แล้วก็ตำไปเยอะๆ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะตับ
มึงต้นหน้าบ้านมาตามแซ่
ฮัลโหลพักไปนานเลยนะคะแต่ทีนี้เราก็ได้ น้ำพริกกะปิ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำพริก กะปิมะขามสด ไม่ผัดนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใส่เนื้อมะขามมันจะได้เป็นเนื้อ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ จะอัปเดตทำอาหารให้กินไปเรื่อยๆค่ะ มันมืดเนาะ ทำยังไงเนี่ย โอเคเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะหน้าตา น้ำพริกมะขามสด อร่อยค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ได้ความเปรี้ยวของมะขามแล้วก็มะนาว บีบมะนาวให้มันมีกลิ่นหอมมะนาวด้วย โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ